พี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้อง พู้นน่ะฝนยังสิมาอยู่เด้อนี่ ตกยามกลางวันบ่จัก หากส่วนมากน่ะฝนน่ะบ่ค่อยอยากตกปานใดเนาะ ยามกลางวัน ตกแต่ยามกลางคืน เวลาที่บ่มีแดด มันมักสิสวนทางกันเนาะ สดชื่นมากเลยทุกคน เมื่อคืนนี่นะ ทั้งฝนทั้งฟ้าแตก เออ แบบถล่มทลายมากเลย ทั้งฝนตกทั้งฟ้าแตกไฟก็ดับอีก ไฟหากะมานี่พี่น้องเอ้ย นอนก็บ่หลับเบิดคืน ร้อน ห้องแอร์ก็มีผลดีกับผลเสีย ผลดีก็คือมันเย็นเวลาร้อน ไฟบ่ดับ ผลเสียก็คือเวลาไฟดับหั้นแหละ ร้อน นี่ไง อึ่งบ่หรือกบ ครึ้มคักอีหลี ฉันต้องการบรรยากาศแบบนี้มานานแล้ว ต่อไปเห็ดก็สิออก นานาเห็ด เห็ดปลวกเนาะ เฮ้ย เหนือท้องยามท้องลมหนาว ได้มาพบสาวหยอกเย้าที่เขาลือกัน มาเยือนถึงถิ่น ดินแดนแขวงสาละวัน อ้ายอยู่นครเวียงจันทน์ คิดอยากผูกพันกับน้องแก้วตา สาวนาไซ ไผไปก็บ่ลืมลา สมคำลือซา เมื่อได้มาพบน้องคนดี ลูกหลานองค์แก้ว สมแล้วที่เป็นสตรี นับว่าอ้ายคนโชคดี พบพ้อนาลีที่งามซึ้งใจ <coughs> โอ้ บรรยากาศดีอีหลีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดี อารมณ์ก็ดี ร้องเพลงก็ม่วนเนาะ เสียงร้องเพลงมันก็ม่วนกว่าเสียงด่าอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าเข้ามาคอมเมนต์ปั่นป่วนเด้อ คันย้านถูกด่านะ เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีสาเหตุของมันหั้นล่ะ บางคนก็มองว่า เออ เราน่ะด่า เอฟ ซี ด่าคนดู เราบ่เคยด่า เอฟ ซี จักเทื่อ พี่น้องเอ๋ย ขอยืนยันไว้ตรงนี้เลยว่าบ่เคยด่า เอฟ ซี จักเทื่อเนาะ ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี เรานะ เราบ่เคยด่าจักเทื่อ ส่วนมากคนที่บ่แม่น เอฟ ซี หั้นแหละ เข้ามาด่าเรา พอเราสวนกลับแล้วก็รับบ่ได้ ทุกคนเนาะ ความอดทนของคนมันก็มีขีดจำกัด อยู่ดีดีสิปล่อยให้คนอื่นมาว่าตัวเอง โอ้ เป็น YouTube แล้วต้องอดทนทุกอย่างเหรอ บ่ อันนั้นอาจสิแม่นคนอื่น แต่ตัวเราไม่ เราสิไปอดทนเฮ็ดหยังเนาะ บ่ได้ผิดอิหยัง บ่ได้มีความผิดอิสัง เขาโยนก้อนหินใส่แล้วสิให้โยนดอกกุหลาบคืนไปหาเขาบ่ ตามที่ว่าหั้นแหละ บ่มักก็อยู่ไผอยู่มัน เราก็บ่แม่นว่าเราสิมักมีเรื่องมีราวกับผู้ใด แต่ไม่ชอบถูกกระทำและไม่ชอบ คันนาก็แปอีหลีบัดนี้ พ่อน้องเทนมาอั่นป้านไว้มื้อนั้น มื้อฝนบ่ตกแห้งแห้งพอดีเลยบาดนี้ ลงมาแถมคันนานี่พอดีเลยนะ บรรยากาศกลับคืนมาแล้วทุกคน อืม ตั๊กแตนเนาะ ฝนถิ่มฟ้าเมื่อกลางพรรษาน้ำนาเหือดหาย ปลาข่อนดิ้นตายควายบักตู้เขียวเอื้องเฮืองแห้ง นกแจนแม่นฮ้อง ง้อยกลางห้องคอยหาฝนแล้ง ตกไก่ละน้องานแต่ง นากะแล้งเงินแห้งกระเป๋า มันอุกอั่งเอา ข้าวอยู่เล้าเหลือน้อยร่อยหรอย ธ กส เพิ่นมาญ้อขอคืนเงินเก่า ว้าย จะปะหรูคักแท้อันนี้นะ อยู่บ้านบ่ได้ไปหาทำงานมาใช้หนี้เขา ค่าดองคิดต่อขายข้าว ของบ่สมเจ้า ป๊าดโตน้ำ น้ำฝายตัวน่ะ บักหลายหนึ่ง เฮ้ย สดชื่นว่ะ ขอบคุณนะที่ตกมา ฝนยังลงเม็ดอยู่เลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะไปงานต่อ <coughs> ก่อนจากลาก็ฝากไว้ว่า <coughs> ใช้ชีวิต ใช้ชีวิตให้มีความสุขพี่น้องเอ๋ย บ่ต้องไปเบียดเบียนคนอื่นเนาะ มีกินกิน มีเที่ยวเที่ยว มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไป ก่อนจากลานะฝากไว้ส่ำนี้ อย่าไปหาเบียดเบียนชีวิตของคนอื่นเนาะ ทำตัวเองให้มีความสุขแล้วพอ ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็พอ บ่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตไผ อย่างเช่นช่อง YouTube เราคือกันเนาะ ผู้ใดมักแล้วก็เบิ่งก็ขอบคุณหลายหลายที่เบิ่ง ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเข้ามาหาเรื่อง อือ ก็ให้อยู่ไผอยู่มัน เดี๋ยวก็ตายจากกันแล้ว ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรยืนยงยืนยาว ชีวิตคนเราน่ะ ทำวันนี้ให้มีความสุขแล้วก็พอ ถ้าเป็นโรคจิตก็ไปรักษา บ่แม่นสิมารอฟังคำด่าจากกู แบบนี้ไม่เอา เข้าใจไหม เข้าใจไหมเธอ บางคนก็กรอกหูมันแล้วมันก็บ่เข้าใจดอกพี่น้องเอ้ย หลายคนหลายเป็นหลายเอ็นหลายสัก พอถูกด่าแล้วก็เครียด หั้นแหละ ใจเขาใจเรา เวลากูด่ากลับคืนไปมึงยังโมโหเลย นับประสาอะไรเวลามึงมาคอมเมนต์ป่วน มาด่ากูนะ เออ เวลามาด่าเขานะ เวลาเขาด่ากลับคืนไปนะ ต้องรับให้ได้ อุ๊ย ฉันเจองูด้วยแหละ บ่เว้าหลายพี่น้อง มันเสียบรรยากาศ หญ้ากำลังตาย เขียวขึ้นมาอีกแล้วบาดนี้ สิได้เข้าป่าเห็ดปวกแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมไปแล้ว จักบ่อนใดแหน่ ช่อง YouTube ช่องเรามันก็หลากหลายอารมณ์ หลากหลายอรรถรส มีทุกอารมณ์ครบรส มีครบ <coughs> เนาะ <coughs> แรงมาแรงกลับ ด่ามากูอัดคลิปด่ากลับ ไม่ใช่พระพุทธเจ้านะ บอกไว้แค่นี้ ฉันไม่ใช่พระพุทธเจ้า แรงมาแรงกลับ ด่ามาด่ากลับ กูแฮ่งก็อัดคลิปด่าพู้น บ่เขียนเป็นตัวหนังสืออีก กา หยังวะ มันเข้ามาได้จั่งใดวะนี่ หั้นล่ะ มาบอกให้เลิกทำคลิป โอ้ ขอโทษนะ อย่ามาสั่ง นั่นมันชีวิตฉัน ในชีวิตฉัน ชอบจำแต่คำดีดี ผู้ใดแหน่บ่มักสิ่งดีดีเนี่ยเนาะพี่น้อง ทุกคนก็มักเบิดนั่นแหละ บ่มักแต่คนโรคจิตหั้นแหละ บ่มักสิ่งดี แค่นี้นะ